คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Egypt Book นะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่คนดูขอเข้ามานะ ขอให้ผมเล่นเกมนี้ให้หน่อยทุน 500 นะฮะ มา ไม่รีรอรีช้าจัดให้เลยแล้วกันนะฮะ เริ่ม bet 10ไปเลยครับผม หวังว่าวันนี้จะไม่ทำให้ผมผิดหวังแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะฮะ โอเค ลุย มาเข้าลายเจครับผม โอ้โหดอกนี้สวยได้มาที่ 32 นะฮะ ตอนนี้ยังเข้าลายต่อเนื่องอยู่นะท่านผู้ชม มาดิเพื่อน ตอนนี้มาแล้วครับผม scatter scat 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 มาไหลไปกันต่อนะครับ ขอลั่นๆรัวๆแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัว scat เลยนะท่านผู้ชม มาเพิ่ม bet ไปเลยครับผม บางทีเราเล่นแต่ bet เดิมนี่มันอาจจะไม่มาก็ได้นะท่านผู้ชม ลองไล่ bet เป็น step ไปแล้วกันนะ วายมาแบบนี้ โอเคสวย โอ้โห 96 มาเพื่อน ลงลง โอ้โหจัดไป 798 มาดิ <laughs> โอ้โหเดินมาที่ 940 นะท่านผู้ชม ตอนนี้กำไรได้มาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคสวย ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะท่านผู้ชม โอ้โหดอกนี้ 144 ครับผม <laughs> มาทุกคน ผมเพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันนะ ไล่ bet ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ วันนี้ขอเข้า scat สักรอบก็พอนะ ไม่หวังเยอะนะครับโอ้ยเมื่อกี้แม่งมา3ตัวเฉยนะผู้ชม โอเคเข้าไลน์เคครับผม แต่ก็ไม่ combo ต่อนะท่านผู้ชม ก็หากใครที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอ้โหดอกนี้แม่งเอาว่ะท่านผู้ชมได้ไปที่624นะฮะเคต่อเลยครับผมสวยโอ้โห <laughs> ตอนนี้กำไรมาแล้ว 1,000 นะท่านผู้ชมเพิ่ม bet ไปเลยครับผมเอาเด มาดูว่าจะหมูหรือจ่านะครับไหลไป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 ยาวๆ โอเคเสกมาครับผมโอ้โหดอกนี้รั่นไปเลยครับผม 1,800 <laughs> สวยมา เจต่อเลยครับผม โอ้โหวายมาขนาดนี้ สุดๆไปเลยจ้าเสกมาเพื่อนเอาเสกมาครับผม <laughs> โอเคครับผม ได้มาที่ 2,750 นะท่านผู้ชมเอาว่ะ <laughs> เพิ่มเบ็ด100ไปเลยแล้วกันนะ โอ้โหตอนนี้เริ่มเงียบแล้วนะครับเริ่มเงียบแล้วนะฮะมา อย่าไปหยองอย่าไปหยอง เอาละครับดอกนี้ขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อนได้เป้าขาดตัวเดียวท่านผู้ชมสแกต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  ยังมีลุ้นครับผม มาเบ้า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 โอ้ยอะไรวะ โอ้โห ทุกคนตอนนี้ทุนผมลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูดิแม่งจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่านะ โอเค ต่อเลยเพื่อน สวย มา จังหวะนี้อะไรก็เอานะฮะ โอเค ดอกนี้สวยครับผม ได้มาที่ 450 นะฮะท่านผู้ชม มาสู้ไปกันต่อเลยครับผม ช่วงนี้ก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะครับ เอ้ย ดอกนี้รั่นไปเลยครับผม ได้มาที่ 300 ต่อหรือเปล่า โอเค ดอกนี้ได้มาที่ 200 นะครับ มา คิวแถวแรก ลงเพื่อน โอเค สวย มาต่อให้อีกหรือเปล่า ยังได้อยู่นะฮะท่านผู้ชมได้มาที่ 200 นะครับ วายขึ้นมาแบบนี้ โอเค จัดไป 360 ลั่นไปดิ ลั่นไปดิ โอ้โห 5,900 แหลมเลยครับผม <laughs> เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไง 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 โอ้โห ไม่มาครับผม อะไรวะ โอเคครับผม ได้มาที่ 7,080 นะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกัน ใบละ 7,500 นะฮะ โอ้โห มาดูว่าจะหมูหรือจ่านะ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็คือจบเลยนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมเลือก 10 รอบคูณ 5 แล้วกันนะครับ มาลุยกันเลยครับผม ดอกนี้ต้องพึ่งพี่เสกแล้วกันนะครับ เสกมาครับผม โอเคได้มาที่ 1,000 นะครับ โอ้โห จะไหลต่อให้ก็ไม่ได้นะครับ มา เอ้ย ดอกนี้แม่งได้ว่ะท่านผู้ชมได้ไปที่ 6,580 นะฮะ โอเค เจต่อเลยครับผม ได้มาที่ 1,440 นะฮะ วายมาแบบนี้ ป๊าบเข้าไปดี โอ้โห 6,750 นะฮะท่านผู้ชม เอาว่ะดอกนี้ <laughs> ได้มาที่ 14,770 นะท่านผู้ชม แม่ง โอ้โห อย่างเอาอะฮะ ตอนนี้รอบหมดเลยที่ 6 รอบนะครับ ตอนนี้ตัวคูณเพิ่มเป็นคูณ 11 แล้วนะ มา จบฟรีเกมนี้ผมเลิกเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห ทุกคนตอนนี้เริ่มว่าวแล้วนะฮะ มารอบสุดท้ายว่าวหรือเปล่า โอ้โห รู้เรื่องครับผม <laughs> โอเคครับผม 10 free spin ได้มาที่ 17,910 นะฮะ ผมว่าพอเลยแล้วกัน เอาทุนเข้ามาที่ 500 ตอนนี้กำไร โอ้โห เน้นๆครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ